สวัสดีครับ ผมนายธนภัทร ไชยชมพล ชั้นเออนักศึกษา ปีที่หนึ่งกลุ่มหนึ่ง รหัสนักศึกษา ศูนย์เก้าสี่ ครับ วันนี้ เราจะมาแนะนำสาธิตวิธีการวัดมิเตอร์จำลองแบบเข็มชี้นะครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ หน้าปัดแบบสเกล แล้วก็เข็มชี้ จะมีปุ่ม output ขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็ D A C สิบห้า แอมป์นะครับ แล้วก็ปุ่ม adjust zero สวิตช์ปรับตั้งย่านวัดมีสีสี่ย่านนะครับ หนึ่ง ดี ซี โวลต์ไฟฟ้ากระแสตรง ไฟฟ้ากระแสสลับ ไฟฟ้าเออวัดความต้านทาน แล้วก็วัดกระแสไฟฟ้านะครับ เราจะมาทำการสาธิตการวัดนะครับ เราจะวัด ดี ซี โวลต์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ย่านวัดที่ ห้าสิบ
เหมือน
แล้วเข็มเราจะมาตั้งที่เนี่ยครับกึ่งกลางระหว่าง ยี่สิบห้า กับ สามสิบ นะครับ มันจะอ่านได้ ยี่สิบ ยี่สิบห้า โวลต์
ร้อย
แล้วเราจะไปวัดย่านวัดที่ เอ ซี โวลต์ไฟฟ้ากระแสสลับที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ
แบ่งแบ่งกัน
เราเราจะมาตั้ง นี่นะครับกึ่งกลางระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ สองร้อย นะครับ เราจะอ่านได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โวลต์นะครับ ตอนนี้เราจะมาวัดค่าความต้านทานนะครับ
ช้าว่ะไอ้เหี้ย
ที่ R คูณสิบ นะครับ เรายังมาปรับ adjust zero นะครับ นะครับ อยู่ศูนย์แล้วนะครับ
ทำอะไรหรอ เขาบอกว่าดึงอ่อน
ตอนนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยเหี้ยเว้ย
เก้าแล้ว รูปแล้ว
โดนเลย กูกูหายชอบเลย
นี่นะครับ เราจะอ่านได้ ห้าร้อย โอห์มนะครับ
ความมัน
แล้วเราจะมาวัด ตอนนี้ปิดไฟออฟก่อนนะครับ เราจะมาวัด เราจะตั้งย่านวัดที่กระแสไฟฟ้า ดี ซี มิลลิแอมป์นะครับ เราจะมาหยุดกึ่งกลางตรงนี้ครับ ไปอ่าน อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เราจะอ่านได้ สิบสองจุดห้า นะครับ ดี ซี มิลลิแอมป์นะครับ ผมขอจบการสาธิตวิธีการวัดค่าเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ